สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์นะคะ sasipan thongnak วันนี้เมย์จะมาพูดเกี่ยวกับร้าน Handmade Shop กันนะคะ เกี่ยวกับร้านของเมย์นะคะ Handmade Shop เนี่ยเป็นร้านเกี่ยวกับขายเสื้อปั๊มลายที่ออกแบบลวดลายเองได้ มีทั้งตัวอักษรแล้วก็การ์ตูน เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ใส่สบายมาก แล้วก็น้ำหมึกเนี่ยติดทนนาน เสื้อสีไม่ตก แล้วก็ใส่ได้เป็นเวลานานค่ะ สินค้าหรือว่าโปสเตอร์ของร้านเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะมีทั้งโปสเตอร์แนวตั้งแนวนอน ในโปสเตอร์ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ช่องทางการสั่งซื้อ แล้วก็เกี่ยวกับเสื้อปั๊มลายของร้านเมย์นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเพจร้านหรือว่า คิว อาร์ Code เพจร้านนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือว่ากดติดตามเพจร้านของเมย์ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มการสั่งซื้อแล้วก็ คิว อาร์ Code นะคะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าคลิกลิงก์ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น Business Model Canvas ร้าน Handmade Shop ของเมย์นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ Key Partner Key Activity Key Result Value Proposition Customer Relationship Customer Segment Channel แล้วก็ Cost Structure Revenue Stream นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการสนทนานะคะ หรือว่าแชทบอทของเรานั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราได้บันทึกไว้นะคะ จากการที่ลูกค้ามาสอบถามค่ะ
ความหวานที่
ตัวอย่างคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ